พบแมวอัจฉริยะหนึ่งอัตรา เวลานอนของเขานะ ตั้งคอแล้วก็หลับตา ตัวก็นอน แต่ตั้งคอแล้วหลับตา ถ้าไม่เห็นเราถ่ายวิดีโอนะ ก็จะนอนลงแบบนี้ แต่ถ้ารู้ว่าเราถ่ายวิดีโอนะ ก็จะตั้งคอค่ะ ตั้งคอเลยว่าหนูไม่ได้นอนค่ะ หนูไม่ได้นอน หนูไม่ใช่คนขี้เซาค่ะ
<laughs> หมาน้อย ดูเท้ายึกยึกเตรียมหลับแล้วเนี่ย เตรียมหลับแล้ว เท้าเขายึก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  <laughs> เหมือนเด็กน้อยนอนแล้วก็แบบจะหลับก็มีการในนี้ไง มีการแบบเท้ายึกยึก